ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดติดตามแฟนเพจและองค์การ เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับจะบอกข่าวสารหรือว่าใครอยากทำคลิปด้วยอะไรด้วยก็มาคอมเมนต์เลยนะครับมา ส่งข้อความมาหาได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับจุ๊บๆโอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยเหมือนเดิมโอโจด้วยสวัสดีชาวนาชาวบ้านชาวไร่ชาวสวนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำภารกิจแปลกๆนะทุกคนคือการ ไม่ยิงคนแต่ว่า หันไปยิงรถเองเออ เข้าใจ แบบ
Okay.
เจอคนเราไม่ยิงกันยิงรถโอเคไปทุกคนมาเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะ perfect หรือเปล่าลงมาแล้วที่เขตบิมาสกิ โอ้โหบ่มีใครโอเค เราจะทำภารกิจแปลกๆใหม่ๆนะทุกคน เบื่อแล้วยิงคนอยากยิงรถถังรถอะไรอย่างเงี้ยอืมรถถังรถ มอไซค์อะไรเงี้ยเออ โอเคอย่างแรก หาปืนก่อน หาปืนดีๆจับๆก่อน โอเคมีคนด้านบนครับ เราไม่ยุ่งครับ เราจะไม่ยุ่งกับคน เราจะไปยิงรถกัน
Okay.
เออโอเคไปไปไป โอ้โหมันยิงกันใหญ่เลยทุกคนมันมันนัวกันใหญ่เลยเดี๋ยวมันนัวมันนัว โอเคดูหนึ่งคิวของผม โอเคหนึ่งคิวหนึ่งคิว สบายแล้วกู โอเคเก็บไปให้หมด เราจะ พยายามไม่อยู่กับคนนะครับจะหนีคน โอเคทุกคนหนึ่งคิวไปแล้ว ดูเหมือนว่าทางบนนี้มันจะมีอีกคันนะเท่าที่ผมจำได้ แต่ว่ามันจะมีผู้ใดหรือเปล่าวะ สวัสดีจ้า โอเคทุกคนไม่มี ทำการสังหาร โอเค ระเบิดไหมระเบิดไหมโอเคสองคิว ไปครับทำการ ล่าหามันต่อเลยไป เออทุกคนถ้าผมยิงรถมันอย่างนี้ผมก็มีรถขับดิ เออ ไม่เป็นไรครับมันเป็น challenge สำหรับช่องเราช่องเดียวนะทุกคน ใครจะเป็นไงเรื่องของเขาอันนี้ผมนอนคิดนะแบบ
Okay.
เออยิงคนมันเบื่อแล้วเนอะยิงรถมั่งดีฝ่าเออเนอะ ลองดูทุกคนไปกันเลย ทุกคน ผมเจออะไรก็ไม่รู้ เอ้ย แหม่ จะไม่ยิงคนแท้ๆโทษทีครับอันนี้อันนี้ไม่ฟาวนะอันนี้ไม่ฟาวนะ นี่เขาเรียกว่ากระทันหันอืม ลุยกันต่อทุกคน โอเคเราเจอเหยื่ออีกคันแล้ว challenge อะไรของกูวะเนี่ยไม่ยิงคนแต่มันยิงรถแทนเออมันก็แปลกดีนะทุกคน อันนี้คือคิวที่ คิวที่สามแล้วไอ้น้อง มึงตายมึงนี่ไงนี่ไง โอเคทุกคนสามคัน ไปกันต่อเลย
เราจะมาลองดูทุกคนว่ามันจะได้กี่คัน นี่ได้คันแล้ว โอเคบอก
อันนี้คันที่สี่ คันที่สี่จัดไป คันที่สี่คันที่สี่ คันที่สี่โอเค ล่วงปุ๊บ ไปทุกคนลุยกันต่อ มาครับทุกคน อ่าเจออีกหนึ่งคันแล้ววิ่งมาตั้งไกล
Okay.
เราจะทำการเชือดมันนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามผมนะครับ ตอนนี้ก็สี่ร้อยซับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะพุ่งสู่ต่อห้าร้อยซับนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะ เข้าใจไหมไอ้รถอืมอืม โอเคทุกคนชำแหละ โอเคไปแล้ว กี่คิวแล้วเนี่ยห้า ห้าคิวรถ เจริญพอละอีเคสอะไรของกูเนี่ย อี challenge อะไรกูเนี่ย ไปลุยกันต่อครับ มาครับตอนนี้เราก็วิ่งมา ไกลมากพอสมควรประมาณหนึ่งร้อยแปดเมตรเออ ถึงอูเรือเป็นที่เรียบร้อยครับ มาเราจะมาดูว่าแถวนี้มันจะมีไหมแถวนี้มันก็เป็นรถนะครับเสียดายแล้วพรุ่งนี้เรา ยิงมันไม่ได้ งั้นเราต้องไปหารถเอาเอง ตอนนี้ก็เหลือสิบหกคนนะทุกคน หนึ่ง เผลอไปยิงคนมาคนหนึ่ง ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไม่เป็นไรเรา ทำการสังหารศัตรู ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วห้าคิวกับ รถ อุ้ยอุ้ยทุกคนโอ้โหเจอเจอ เจอต่อ โอเค เออแน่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 เชิงหนาเชิงหนา เชิงหนาหรือเจ้าไม่ต้องพันยานี่แตกไป
โอเคมันห้าเรา เราทำการฟาร์ม ไปลุยต่อ
เจออีกแล้วทุกคน จัดการมัน โอเค อุ้ย อืมเหลือแล้วคนอยากยิงรถแทน คนไม่เคยเหงาก็ยิงรถแทนละกัน ไปลุยกันต่อครับ ฮัลโหลมีใครไหมนี่ก็วิ่งมาขาลากแล้ว มีใครหรือเปล่า โอ้ยโอเคเจออีกหนึ่งคันไอ้น้อง อืม โอเคคันที่แปดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลืม โอเคทุกคนพังตอนนี้เราวิ่งไปวิ่งมาเหลือสิบคนแล้ว อะไรวะ ไปทุกคน อย่างน้อยเราต้องเราต้องให้ได้สิบคิว สิบคิวนี่ไม่ใช่คนนะรถ ไปลุยกันต่อครับ มีทุกคนเจอคนเดี๋ยว ทักทายก่อนทักทาย สวัสดีจ้า มีรถไหมเอ้ยเจอรถเจอรถ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีจ้าไปไหนจ้า ยิงกูยิงกูเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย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  โอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยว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 ตั้งหลักกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน ยังไม่ถึงสิบคิวเลย อย่าอย่าห้าวอย่าห้าวอู้ระเบิดลอยมาแต่ไกลเออ เจ็บ มาเยอะ มาเยอะ มึงนี่นะ ห้าวนะห้าวนะ ดึงนะตึงนะยิงรถมึงมาเจอมึงเนี่ย นะมามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้าอุ้ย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  นี่ไงแตกไปหนุ่มน้อย โอเคทุกคน อุ้ย เกือบไม่รอด เดี๋ยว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  ใช่ตัวเมื่อกี้เปล่าวะทุกคน ผมนี่เก่งหมดแล้วนะเหลือแปดคน จะคิวรถเดี๋ยวจะพึ่งเพื่อน ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย โอเคนี่น่าจะเป็นคิวที่เก้า คิวที่เก้า โอเครถพัง เผลอรถอีกคันเดียวจะครบสิบแล้ว คันเดียวเท่านั้น ทำเกาะก่อนไปลุยต่อ โอ้ยเหลือห้าคนทุกคนมันส้มกันแน่เลยดูทรงแล้ว ใจเย็นหนุ่มน้อย คล้ายๆได้เกิดบ้าง โอเคเราต้องเข้าวงกันก่อน แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่สามคน อุ้ยอุ้ยปืนนี้หืม อย่างชอบ อืม มึงเจอกูร้อยนัดกากบาลแน่ ไปลุย แล้วตอนเจอแล้วตอนนี้กี่คันก็ได้ครับพังหมดอะบอกเลย ทางล่าง ทางล่างเราเคลียร์แล้วไม่มีเลย มีไหมเนี่ย อยากเจอรถไม่อยากเจอคน โอ้ยตึงตึง เฮ้ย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 ใครทำอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรกันไอ้หนุ่มเฮ้ยคน รถโถมันพัง ไม่นะ ไม่นะซาร่า ทำการรอก่อนทุกคนรอมันนะ เฮ้ยมันตั้งไอวอลตรงนู้นเห็นไหมทุกคนมาแล้วมาแล้วเฮ้ย สวัสดีจ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไร ใครฟักปืน เดี๋ยวเดี๋ยวใครฟักปืน นี่ไงสวัสดีจ้าเฮ้ย เฮ้ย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 เสียเว้ย นี่กูจะมาฆ่ารถเสือกมายิงคน โอเคเป็นไงเราก็จะสู้ โอเคมาดิ มาดิพวก มาดิโอเคอ้าวทุกคนแชมป์ เออ เออดีเว้ย จะมายิงรถ แต่เจอคนโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายครับ